ในข้อนี้นะครับกำหนดว่า m กับ k ต้องเป็นจำนวนนับนะครับ ก็คือจำนวนเต็มชนิดบวกนะ ไม่เต็มไม่ได้นะก็บอกว่าและ m บวกกับ k ได้ 49 ให้หาค่าที่มากที่สุดของ m คูณ k เอาล่ะผลคูณจะมากที่สุดเมื่อ m กับ k ต้องมีค่าใกล้กันที่สุดใช่ป่ะ งั้น ผลคูณจะมากสุด เมื่อ m กับ k มีค่าใกล้เคียงกันที่สุด เราก็เลยเอาเลยลองอย่างนี้ก่อนเอา m เท่ากับ k ไปเลย 49 หาร 2 ได้ 24.5 ปรากฏว่ามันไม่เป็นจำนวนนับอะครับ 24.5 มันไม่เป็นจำนวนนับมันก็เลยใช้ไม่ได้ครับ งั้นเราก็ขยับนิดขยับหน่อยแค่นั้นเองครับ ขยับให้มันเป็นจำนวนนับรอบๆ 24.5 จำนวนนับที่อยู่รอบๆ 24.5 ตัวหนึ่งน้อยกว่า 24.5 อีกตัวหนึ่งเยอะกว่า 24.5 เด็กๆนึกถึงอะไรครับ จำนวนนับรอบๆ 24.5 คือ
เสียตังค์แม่เสียตังค์ไปกี่หมื่นแล้ว
น้อยกว่า 24.5 อะไรเอ่ยตัวที่น้อยกว่า 24.5 ตอบ 24 ตัวที่มากกว่า 25 เพราะฉะนั้นเราก็ให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 24 แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น 25
นั่งฟังเนี้ยไม่มีฟังหรอกไม่ได้
ฉะนั้น เท่ากับ
ฟัง
24 และให้ k เท่ากับ 25 คุณขอเพิ่มหน้าก่อนครับตอนนี้มันเพิ่มหน้าไม่ได้ต้องออกแป๊บหนึ่ง กลับเข้ามาใหม่
เด็กคนอื่นเขาไม่มีตังค์ที่จะเรียน พ่อแม่ไม่มีตังค์บอกเลยบอก
เพราะฉะนั้น
นี่ ไม่เหลือ
ผลคูณที่มากที่สุดของ m กับ k
ต้องให้แม่นั่งเฝ้าน้องให้ตลอด
ก็ใช้ m เป็น 24 ใช้ k เป็น 25 ก็จะได้ 600